บ้านะใครจะมาเก็งกำไรดอกไม้ ราคาเป็นล้านๆ แต่เชื่อไหมครับว่าในอดีตเนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบนโลกของเรา แล้วก็ดูเหมือนว่าจะจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ด้วย และด้านหลังนี้ก็คือทุ่งดอกทิวลิปครับ ทุกวันนี้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ และก็สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของเนเธอร์แลนด์ แต่รู้กันหรือเปล่าว่าเมื่อประมาณ สี่ร้อย ปีก่อน มันคือหายนะทางเศรษฐกิจที่ถูกยกเป็นบทเรียนสำคัญในเรื่องของการลงทุนเลย ย้อนกลับไปเมื่อยุคปี หนึ่งพันหกร้อย สมัยนั้นยุโรปยังไม่มีดอกทิวลิป เพราะมันเป็นพืชของแถบตะวันออกกลาง เช่นพวกอิรัก ตุรกี และก็ดินแดนแถบนั้นนั่นแหละครับ ตามประวัติศาสตร์เนี่ยคาดว่าสุลต่านแห่งตุรกีส่งมอบหัวทิวลิปไปให้ของขวัญกับทางยุโรป จนดอกไม้ชนิดนี้ได้รับความนิยมในหมู่ชนชั้นสูง โดยเฉพาะในประเทศเนเธอร์แลนด์หรือที่เป็นฮอลแลนด์ในยุคนั้น เนื่องจากดอกทิวลิปเป็นของหายาก คนสมัยนั้นจึงนิยมใช้มันเป็นเครื่องแสดงฐานะ พูดง่ายๆก็คือ สวนบ้านใครมีดอกทิวลิป คนนั้นก็คือคนรวย คุ้นๆกันกับสมัยนี้หรือเปล่าครับ มันแค่เปลี่ยนจากดอกทิวลิปเป็นของอวดฐานะอย่างอื่นแค่นั้นเอง แล้วพอคนรวยทั่วๆไปปลูกทิวลิปได้ ทิวลิปสีธรรมดา มันก็เลยกลายเป็นของแบบ โซโซ แล้วไงอ่ะ ส่วนคนที่อยากเด่น อยากดัง อยากหรู ก็ต้องเริ่มสรรหาของแปลกขึ้นไปอีก และนั่นก็คือ นี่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  ทิวลิปสลับสี เช่น สีเหลืองอมแดง สีขาวอมม่วง ถูกยกให้กลายเป็น rare item หรือว่าของหายากที่มีราคาสูง โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยนะครับว่าการเกิดทิวลิปสีแตกแบบนี้เนี่ย มันเป็นเพราะเชื้อไวรัส มันไม่ได้เป็นเพราะมันเป็นของล้ำค่าแต่อย่างใด ส่วนดอกทิวลิปเนี่ยมันจะบานในช่วงฤดูร้อนก็ประมาณเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม หลังจากนั้นมันก็จะมีผลผลิตกลายเป็นหัวทิวลิปเพื่อให้คนนำมาปลูกกันต่อ ซึ่งไอ้เจ้าหัวทิวลิปนี่แหละครับ ซึ่งมันมีราคาสูงมาก ชนิดที่ว่ามีการทำแปลงเพาะพันธุ์กันแบบเป็นล่ำเป็นสัน ก็ยังไม่พอต่อความต้องการคนซื้ออยู่ดี แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ้าหัวทิวลิปเนี่ยจะมีขายเฉพาะช่วงเดือนกันยายน หลังจากที่ดอกมันเหี่ยวแห้งไปแล้ว แต่ความต้องการซื้อมันมีอยู่ทั้งปี แล้วทีนี้จะให้ทำยังไง มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าสัญญาซื้อขายหัวทิวลิปล่วงหน้าขึ้นมา สัญญานี้ก็อธิบายง่ายๆ ประมาณว่าทำสัญญากันไว้ตอนต้นปี ตกลงราคาซื้อขายเอาไว้ พอถึงเดือนกันยายนตอนที่หัวมันออกมา ก็ส่งมอบหัวทิวลิปกัน ไม่มีอะไรซับซ้อน มันเป็นอีกหนึ่งต้นแบบของสัญญาฟิวเจอร์สที่เราซื้อขายเก็งกำไรในยุคปัจจุบันด้วยนั่นเองครับ ส่วนใครที่สงสัยว่าสัญญาฟิวเจอร์มันคืออะไร เรามีอธิบายไว้ในคลิปก่อน ตามไปชมคลิปนี้ได้เลย แต่ความโลภของมนุษย์นะครับมันก็มีอยู่ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันจากสัญญาที่ทำกันไว้ระหว่างสองฝ่ายสมมุติว่าเป็นนายโทนี่กับนายธนอน แทนที่จะจบลงแค่โทนี่กับธนอนนะครับมันก็เกิดการซื้อขายใบกระดาษสัญญาเพื่อทำกำไร บางคนก็ซื้อสัญญาที่ถูกกว่าไปขายแพงขึ้นเพราะคาดคะเนว่าหัวทิวลิปจะมีราคาสูงขึ้นในช่วงปลายปีหรือบางคนก็เก็งถึงขั้นที่ว่าทิวลิปจากสวนนี้จะมีสีแซมปลูกเป็นดอกได้ราคาดีทำให้สวนนั้นหรือว่าหัวเหล่านั้นถูกเก็งกำไรสูงขึ้นไปอีก ทั้งทั้งที่ไอ้เจ้าทิวลิปสลับสีเนี่ยมันก็คือความผิดปกติของทิวลิปแต่ตอนนี้มันถูกเอามาเก็งกำไรกันแบบสนุกสนานกันทั้งเมืองแล้ว แรกเริ่มเดิมทีนะครับการเก็งกำไรเนี่ยมันเกิดขึ้นที่เมืองอัมสเตอร์ดัมก่อน หลังจากนั้นจึงแพร่ไปยังส่วนอื่นๆของประเทศฮอลแลนด์ เท่านั้นยังไม่พอครับมีการเก็งกำไรแบบนี้ในฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษถึงแม้ว่าตลาดจะไม่ได้พลุกพล่านแล้วก็มีราคาสูงแบบที่ฮอลแลนด์ก็ตาม พอมีการเก็งกำไรเยอะขึ้นเนี่ยตอนนี้มันไม่ได้มีเพียงแค่กลุ่มนายทุนเข้ามาเก็งกำไรเท่านั้นนะครับแต่มันก็มีชาวบ้านทั่วไปนี่แหละครับกระทั่งคนที่ไม่มีหัวทิวลิปหรือมีเงินไม่พอก็นำตัวเลขของหัวทิวลิปเนี่ยมาเก็งกำไรกันเฉยๆเหมือนคนเอาตัวเลขมาแทงเป็นหวยใต้ดินแบบคนไทยเรานี่แหละครับ มีบันทึกไว้ว่าในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ ราคาหัวทิวลิปอยู่ที่ประมาณหนึ่งกิลเดอร์ ซึ่งเทียบกับเงินไทยเนี่ยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ บาท ปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ไม่ถึงปีถัดมาครับราคาหัวทิวลิปเพิ่มขึ้นไปเป็น ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ กิลเดอร์ สูงกว่าเดิมเกือบ สี่สิบ เท่าแล้วก็ยังไม่พอครับราคายังวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆปลายปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก หัวทิวลิปบางหัวเนี่ยขายได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิลเดอร์อ่ะเรากำลังพูดถึงใบกระดาษซื้อขายนะไม่ใช่หัวทิวลิปจริงๆต้นปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ราคาซื้อขายล่วงหน้าสูงไปถึง สองร้อย กิลเดอร์ สาเหตุเพราะอะไรครับ เพราะบางคนเนี่ยพอเห็นหัวทิวลิปเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบห้า เป็น สี่สิบ กิลเดอร์เขาก็คิดว่าราคาคงจะพุ่งสูงขึ้นไปอีก บางคนถึงขั้นไปกู้ยืมเงินมาเพื่อซื้อสัญญาหัวทิวลิปแล้วก็ขายต่อได้กำไรงาม เพราะทุกคนต่างมองเหมือนกันว่ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆพอคนมองว่าจะขึ้นก็ซื้อกันต่อยิ่งคนซื้อมากก็ยิ่งดันราคาให้สูงขึ้นไปอีกโดยถึงจุดนี้นะครับเราไม่ต้องอ้างอิงต้นทุนของการปลูกหรือการเพาะพันธุ์ทิวลิปแล้วเพราะรู้แค่ว่าราคาจะขึ้นคนซื้อจะรวยแค่นั้นพอ มีบันทึกเอาไว้ว่าบางคนถึงกับยอมแลกที่ดิน สามสิบ ไร่ กับหัวดอกทิวลิปหายากหนึ่งหัวครับ เพราะหวังว่ามันจะขายได้ราคาแพงกว่านั้นและสุดท้ายเขาก็จะมีเงินไปซื้อที่ดินมากยิ่งขึ้นแต่สุดท้ายครับการเก็งกำไรมันก็คล้ายกับความรักความใคร่เราเนี่ยแหละต่อให้มันหอมหวานชื่นมื่นแค่ไหนสุดท้ายพอถึงเวลามันก็ต้องเลิกรากันสักวันหนึ่ง ในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ได้ถูกบันทึกว่าเป็นจุดสูงสุดของราคาดอกทิวลิปในวิกฤตครั้งนี้ เมื่อนักเก็งกำไรครับพยายามจะขายสัญญาล่วงหน้าของหัวทิวลิป แต่ราคากลับไม่พุ่งขึ้นดังเดิม ไม่รู้ว่าเพราะคนซื้อหมดหน้าตักไม่มีเงินมาซื้อแล้ว หรือว่าพวกเขาไม่ค่อยอยากรับความเสี่ยงที่มากขึ้นกว่าเดิม กลายเป็นว่าพอเริ่มขายออกได้ช้าลง ก็เกิดความวิตกกังวลขึ้นมา ส่งต่อกันเป็นลูกโซ่ไปอีกครับพอสัญญาฉบับหนึ่งขายไม่ออก ผู้คนก็เริ่มกังวล บางคนก็เอาสัญญาตัวเองมาขายในราคาที่ถูกลง และมันก็เหมือนกับการเทขายในตลาดหุ้นช่วงวิกฤตครับ พอคนแย่งกันขาย ก็ส่งผลให้ราคามันย่ำแย่ลงไปอีก พอเห็นว่ามีคนเอาสัญญามาขายถูกลง มันก็จะมีคนสองพวก พวกแรกก็คือคนที่รับซื้อเพราะคิดว่าเดี๋ยวคงราคาสูงขึ้นไปอีก กับอีกพวกหนึ่งครับที่รีบขายกันใหญ่เพราะกลัวว่าราคามันจะตกลงไปมากกว่านี้ และปรากฏว่าคนพวกหลังมันมีจำนวนมากกว่า และสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือเหมือนกับวิกฤตการเงินหลายๆครั้งครับ ราคาหัวทิวลิปดิ่งลงอย่างรวดเร็ว เพราะทุกคนอยากขาย แต่ไม่ค่อยมีคนอยากรับซื้อ รัฐบาลของดัตช์ครับซึ่งไม่เคยเจอกับวิกฤตครั้งนี้มาก่อน พยายามจะช่วยแก้ไขปัญหา ตอนแรกเนี่ยพวกเขาขึ้นราคาค่าธรรมเนียมของการซื้อขายทิวลิป เพื่อไม่ให้มีการปล่อยสัญญากันได้อย่างง่ายๆ เพราะคาดว่าถ้าคนปล่อยสัญญากันน้อยลงเนี่ย ราคามันอาจจะมีเสถียรภาพมากขึ้น แล้วก็ไม่ดิ่งลงเร็วไปกว่าเดิม แต่มันก็แทบไม่ได้ผลครับ เพราะคนที่อยากขายเนี่ยเขาก็ต้องอยากขายอยู่ดี ส่งผลให้นักเก็งกำไรจำนวนมากในอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเงินหายวับไปกับตา เพราะตอนนี้พวกเขามีแต่กระดาษที่แทบจะไม่มีคนมาจ่ายเงินราคาแพงเพื่อซื้อมันอีกแล้ว จากราคาบางหัวที่สูงถึง สองร้อย กิลเดอร์ในช่วงต้นปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด พอถึงเดือนพฤษภาคมปีเดียวกันครับ แค่ครึ่งปี ราคาหัวทิวลิปลดลงไปสู่จุดเริ่มแรกที่ หนึ่งถึงสอง กิลเดอร์ ไม่มีใครรู้แน่ชัดนะครับว่าราคาตอนนั้นตกลงไปมากขนาดไหน แต่ภายหลังครับมีการค้นพบบันทึกการซื้อขายฉบับหนึ่งในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า หรืออีกประมาณร้อยปีให้หลัง พบว่ามีการซื้อขายหัวทิวลิปเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง กิลเดอร์เท่านั้น จะเห็นได้ว่าจากเงิน หนึ่งร้อย กิลเดอร์ที่ซื้อกระดาษสัญญาหัวทิวลิปได้แค่หัวเดียวเท่านั้นนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเงินหนึ่งกิลเดอร์ครับมันสามารถซื้อทิวลิปได้เป็นร้อยหัวแล้ว คือใครอยากจะซื้อมาปลูกก็ปลูกได้เลย แล้วมันก็ไม่เคยมีราคาขึ้นไปถึง สองร้อย กิลเดอร์อย่างที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้วแต่อย่างใดเลย เรื่องราวการตกลงอย่างรวดเร็วของราคาดอกทิวลิปถูกตั้งชื่อว่า Tulip Mania หรือความคลั่งไคล้ดอกทิวลิป ตำนานคลาสสิกอีกเรื่องหนึ่งในวงการการลงทุน ถึงแม้จะมีหลักฐานบางอย่างที่ยังขัดแย้งกันอยู่นะครับ บ้างก็ว่าวิกฤตดังกล่าวนำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยของชาวดัตช์ในช่วงนั้นตามมาอีกหลายปี ขณะที่บางบันทึกก็บอกว่ามันเป็นแค่การสูญเสียกำไรของนักลงทุนนักเก็งกำไรเพียงกลุ่มเล็กๆเท่านั้น ไม่ได้ส่งผลกระทบถึงเศรษฐกิจประเทศมากขนาดนั้น แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญ ซึ่งต่อมากลายเป็นเรื่องเล่าเตือนใจถึงการเก็งกำไรในสินค้าต่างๆ ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีต มาจนถึงปัจจุบัน และต่อให้เวลาผ่านไปอีก สี่ร้อย หรือว่า ห้าร้อย ปี การเก็งกำไรมันก็ยังมีอยู่ต่อไปครับ เพียงแค่ถูกส่งต่อจากสินค้าอย่างหนึ่งไปเป็นสินค้าอีกอย่างหนึ่งก็เท่านั้นเอง เพื่อนๆทุกคนก็ลองมาคิดกันเล่นๆนะครับว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนอกจากดอกทิวลิปแล้ว เพื่อนๆเห็นการเก็งกำไรแบบบ้าคลั่งแบบเนี้ยในสินค้าอะไรอีก ใครมีความคิดเห็นยังไง นึกอะไรออกก็มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันต่อใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้แล้วก็ เราจะขอทุกคนสละเวลาเล็กๆน้อยๆ กดไลค์ คอมเมนต์ หรือแชร์ต่อออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ อย่าลืมติดตามเราทั้งในช่องทาง Facebook YouTube ภายใต้ชื่อประธานเหมียวชื่อเดียวกันนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบ วันนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ